เรามีตั้งหกสิบสี่อัน อุ้ย นี่คือต้นเหตุเสียงดัง ฟันมา ดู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  เอ้า เฮ้ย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 ดูธนูหลบแบบดิจิตอล อือหือ ไปอยู่บนนั้นเอาดาบไม่ได้ละ อืม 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 อยากโดนตีบอลเหรอ อืม เฮ้ย โผล่มาอยู่ได้พวกนี้ อย่า อย่า ไอ้พวกนี้ก็จะพังประตูอยู่ได้ ประตูบ้านจะพัง อุ้ย ที่บ้านไม่มีประตูให้เล่นเหรอ แสดงว่าที่บ้านโจรบุกบ้านบ่อยใช่เนี่ย ไม่มีประตูเนี่ย อุ้ย กงเกิดมาเลย เฮ้ย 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 อย่า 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 พี่ ผมมาผิดที่แล้ว จะเอาไปดีไหมวะ พกมาหน่อยเถอะ หนีแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้วจ้า อีข้างขาวกวน กวนประสาท ต้นเหตุเสียงน่าจะมาจากตรงนี้นะเนี่ย เฮ้ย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 ด้านบนมีอะไร อย่า อย่าคิด อย่าคิดแม้แต่จะทำ อืม เฮ้ย ไม่ มันมาหลอนแถวนี้ ไม่ชอบ ปรับเช้ากัน เออ โอ้ย ทำตกใจหมด What the fuck อุ้ย อะไร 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 ตกใจดิพวกนี้ เข้ามาขอลายเซ็นกันหมดเลย ผมคิดว่าพวกชาวบ้านน่าจะเป็นดารานะ โผล่มาทีเดียวซอมบี้ลุมเต็มเลย บี้คงจะเป็นพวกแฟนคลับ คลิปนี้ก็ยาวพอสมควร ตัวเต็มแล้ว อืม ชีวิตเราก็ต้องมีความเสี่ยงบ้างเป็นธรรมดา อย่า จะมีเหวกับดักนะ ไอ้พวกนี้ก็พังประตูกันอยู่ได้ บ้านไม่มีประตูให้เล่นเหรอครับ สรุปนี่ สรุปนี่คือไม่มีประตูให้เล่นใช่ไหมเนี่ยพวกเนี้ย หรือเขา หรือว่า โอ้ย เสียงดังขึ้นทุกที พวกเขาคงไม่มีประตูที่บ้านให้เล่น แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ ตามตื้อเราอยู่ได้ คงไม่มีอะไรให้สำรวจอีกต่อไปละ อุ้ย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  อย่า อย่า อย่ามา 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 นู่น Enderman นู่นก็ซอมบี้โห อะไรเนี่ย The Study ห้องนักเรียน นี่จะตายแล้วยังให้เป็นนักเรียนอีกเหรอ เด็ดเก้ ได้แมปด้วย โอ้ ไม่บอกว่าห้อง ห้องนัก ห้องนักเรียนก็ดีนะ อืม โอ้ยตายแน่แล้ว ไม่อยู่แล้ว อย่า อย่ามา ไม่ ผมไม่ชอบมันบาป พี่ อย่ามา ผมไม่ชอบมันบาป เอ๊ะหรือเปล่า ที่เขาพังประตูกันเนี่ย อุ้ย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  ใช่ประตูเหรอ ไม่ใช่ เสียงมาจากด้านบนหอคอย tower ไม่ดี ว่าจะไปสำรวจบ้าง อะ วางท็อตเพื่อความสว่าง เอ้า ลงมาทางนี้ดีกว่า อืม พวกเองบ้านไม่มีประตูกันใช่ไหม อะไรเนี่ย เดี๋ยว ปิดประตูก่อน มันเดี๋ยวเผื่อบางที เฮียคิปเปอร์เขาโผล่มา โอ้ แสดงว่าบ้านพวกเขาไม่มีประตูให้เล่นจริงเนี่ย โอ้โห เตียง เตียงขายันออกก็ไม่ได้ โอ้โห เป็นเตียงที่ล้ำเลิศจริง โอ้โห เออ ไปไหนก็ดี เหลือยี่สิบเจ็ดอันแล้วเนี่ย สรุปบ้านเองไม่มีประตูใช่ไหม ตีออกทิ้งเลย โอ้นั่นไงนั่นไงอาพวกเองไม่มีประตูมันออกมาจะไฟ แล้วตอนนี้เราก็ได้ทำการไฟกับเด็กไม่มีประตู You can see me? Hello Hello Good job ว้าวใช่เป็นภาษาที่ใหญ่จริงๆ Good job ขึ้นไปด้านบนดีกว่า Good job ดีมาก โอ้ยพระราชาไม่กลัวตกพื้น Tower แล้วไงวะ เฮ้ยด้านล่างจะมีอะไรให้ให้ให้เห็นบ้าง อุ๊จุกเบย เอ้ามีเรื่องแต่เริ่มเกมก็ไม่กิน Good job Good job ทอดบ้าง อย่ามา อย่าอย่า ในแถวนี้น่าจะไม่มีพี่บี้นะ บี้เดอะสตาร์ อาร์เดอะสตี อุ้ย ด้านล่างด้านล่าง มาแบบขโยงเบย ไม่โอ้ yes แมปแมปเละพระเจ้า เฮ้ยเพราะไอ้เพราะไอ้คีบ้า เพราะคีปเปอร์บ้าตัวนั้น ทำให้แมปนี้ได้เละลง วะ โอ้ยหัวใจจะวายหมดแล้วเนี่ย โอ้ น้องเขากวนประสาท เฮ้ย แมปเละพวกแกนะเว้ยเอวิง โอ้ yes เคเบิลเออตาย ก็เออเออมีถั่วไหม no เอาไว้เอามาเอามาเริ่มต้นเกมใหม่ นะ เย้เรากลับมาที่บ้านอันสุขของเรา สุขบ้านปลายเย้ What the อุ้ยอุ้ยอุ้ยสปีพิกหมูโอ้โหคิปเปอร์ อย่าอย่าไอพริกหมูอย่าโดนอย่าโดนแกไม่ชอบให้โดนโอ้ย อย่า แต่ก็นะพวกนี้จะมีฤทธิ์นิดหน่อย มันสู้เราไม่ได้หรอก เอาไปกิน ไหนเอาฤทธิ์ของพวกแกมาโชว์ให้ดูหน่อย เฮ้ย รู้สึกว่า พวกมันเริ่มจะขลังขึ้นแล้ว พวกมันน่าจะของขึ้นกันแล้วนะเนี่ย พวกพวกเองสู้ฉันไม่ได้